นี่ อาชา
เพลงช้า
เพลงช้ามาเต้นนะ
ยามอยู่ในความเงียบเหงา เหมือนเรา อยู่เพียงเดียวได้
โอเคโอเคพอละหยุดหยุดหยุด
หัว
ทำไมฮะ
เสร็จแล้ว
อะไรเสร็จ
อ่ะร้องเพลงเสร็จไง
กลับบ้านลูก
ไปไหนอ่ะ
แม่งเหี้ยเอ้ย แม่งจะขี้เลแต่ยังมีดีอยู่อีเนี่ย
นักกล้วยได้กันกี่ครั้ง
18 มันจะเยอะไปหรือเปล่า
มือกลองผม ร้องนีโน่ยังไงอย่างนั้น
ร้องได้
นีโน่ออกนี่ นีโน่น้อยเดี๋ยวเอามือสองตีนีโน่
มาขอฟังขอฟังขอฟัง
ท่านผู้มีเกียรติครับ ศิลปินคนต่อไป ต้องหน้าอย่างนี้นักกล้วยเห็นไหมครับ
โอ้โห นี่หน้ามันนะครับอย่านึกว่าส้นตีน
นักกล้วยนี่โถเอ้ยตัวนี้ไม่ได้รู้เรื่องนี่นักกล้วยฟังร้องนีโน่ยังไงอย่างนั้น
ขอเด่นๆหน่อยครับ
คิดถึงฉันบ้างไหม ทำไมไม่มาหา หรือฉันไม่มีค่าเพียงพอ ไม่มาสนใจเลย ไม่มาเคล้าคลอหรือจะรอให้ตาย จากกัน กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหา คิดถึงทุกเวลา นาที เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย
อ้าวอ้าว อีนี่เองเจ้าของสะพานลอย
แม่งลงคล่องเหลือเกินด้วย
ลงได้ แปลกนะตามสะพานลอยเนี่ย
ครับ
จะมีคนขอทานแขนซ้ายด้วนแค่นี้แขนขวาด้วนแค่นี้ขาขวาก็ด้วนนี่ขาซ้ายก็ด้วนนี่แล้วมันขึ้นไปบนสะพานลอยได้ไง เวลาลงนี่มันม้วนไหมม้วนตัวลงมาไหม
คนไม่เสียวตัวหนอนนี่
อ่ะแล้วเขาขึ้นไปได้ไงอ่ะ
โอ้ว่าต้องมีคนพาขึ้นไปแน่นอน
มันขึ้นมาไงครับท่านประธาน
เอ๊ะผมคิดว่ามันต้องมีแก๊งนะครับ
แก๊งอะไรครับ
หัวหน้าแก๊งต้องไอ้คนเมื่อกี้แน่ๆเลยครับ
ไอ้คนเมื่อกี้นี่พี่ทองเจือ
อะไรมาโทษพี่ทองเจือได้ยังไงท่านประธาน
ผมว่าคาดคะแนนครับ
ค่ายคะแนน
พูดถึงขอทานบนสะพานลอยผมสงสารฮะ
สงสารใครฮะ
เพราะพี่น้องคนเราเนี่ยมีส่วนน้อยที่ว่าอาการน่าเป็นห่วง
ไม่รอด
ไม่รอด
ใครใครเขาก็เตือน
เบาหวานเบาหวาน
อาการน่าเป็นห่วง
ไม่รอดไม่รอด
ไอ้ใครเขาก็เตือน
เบาหวานเบาหวาน
คนยิ่งอ้วนเสือกมาเรียกเบาหวาน แล้วนี่ก็มายืนตูดขนขึ้นอยู่เนี่ย
แหมเขาสไตล์ใหม่ตะเพชร
อ๋อเขาต้องไว้หนวดหน่อยใช่ไหม
นักควย
โกย
ความรู้รอบตัวนี่นักกล้วยเก่งไหม
อ่ะโธ่ผมไปมาทั่วประเทศไทยแล้ว
ถามจริงๆ
จริง
เสียเตา
ครับผม
ช่วยสอนให้หายแก่หน่อยนะ
นักขวย
กล้วย
อะไรเรา
ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างอื่นเขาสิ
อ่ะหลับตานึกนะหลับตานึกนะ
ไม่หลับมันก็หลับอยู่แล้ว
แกว่าปลาอะไรที่ปากเล็กที่สุด
ปลาเข็ม
เอ้ยปลาบู เห็นไหม
อ๋อ อ่ะแล้วแกว่าปลาอะไรที่ปากเล็กกว่าปลาบู
ก็ลูกปลาบู
เอ้ยปลาทู เล็กกว่า
อ่ะแกว่าปลาอะไรที่ปากใหญ่กว่าปลาทู
ปลาวาน
เอ้ยปลาลา
โอ้ยหนอนแดกไว้ซะเหงือกหายหมดแล้ว
โมโห
น้าเต่า
ครับผม
และน้าเต่าว่าปลาอะไรที่ปากใหญ่กว่าปลาร้า
พ่อปลาลา
ปลาแดง
โอ้ยอันนี้ตัวเมาเชาฉุยนะเนี่ย
ปากหอมมาชี
ปากหอมเยาวราชไง
อ่ะแกว่าปลาอะไรมีสองหัว
ปลาต้องโก
อุ้ยปลาช่อนกับปลาดุกผูกติดกันโว้ย
กวนส้นตีนซะแล้ว
แล้วนักกล้วยว่าปลาอะไรมีสองจูกับหนึ่งจิ๋ม
ไม่มีอ่ะ
มี
ปลาอะไรอ่ะ
ปลานามา
มันยังไงวะกูนึกไม่ออกนะเนี่ย
ที่ร้องเพลงโถเอ้ยโถเอ้ยโถเอ้ยกระเจียวนิดเดียว
จ้ะ เฮียนี่ของกู
แล้วมาแกไม่ร้องเองเรา
อ๋อนึกออกแล้วสองจูหนึ่งจิ๋มผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งไง
ปานามาสิ
นักกล้วยในฐานะที่ผมก็นับถือมึงอะนะ
เสียมยังไงแน่วะ
ไม่
มืดมนเหลือเกินกู
ทีนี้กูจะทายนักกล้วยบ้างไง เข้าใจไหม
อ่ะ
พอผมทายไปปุ๊บมึงก็ตอบเลยนะกล้วย
เดี๋ยวอะไรของแกนายเต๋อ
มาตอบ
จะเข้ามาคุยกันนะกล้วยต้องให้เกียรติเขาบ้างเขาอายุมากกว่าพวกเรา
ก็รู้
มึงต้องให้เกียรติเขาไม่ใช่ว่ามายืนว่าเขาและไอ้เฮียเนี่ยก็ยืนให้เขาว่าอยู่ได้
ของมึงสั้นแต่ได้ใจความเว้ย
ขอบคุณที่เข้าใจ
มันอย่างนี้ก็ไม่อึดอัดแล้ว
นักกล้วยผมอยากจะทราบว่าปลาอะไรโดนแล้วเจ็บ
บะตีน
<laughs> ปลาหินใส่หัว
โอ้ยแม่งหลอกเคกบาลนี่วะเนี่ย
อ้าวเอ็งว่าปลาอะไรที่ยิ้มมุมปากสวย
ปลากระป๋องป้มปุ้ย
ปลาน้ำจืด
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวนี้ยากจนถึงขนาดเก็บก้นบุหรี่โดนแล้วนะท่านประธาน
มันก็ช็อกเข้ามาหาเอง
ในห้างเมอรี่คีก็ห้ามดูดบุหรี่นะ
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ได้ดูดมันก็มันดับเองอ้าวแล้วเอ็งว่าปลาอะไรปากสนิท
ปักเข็ม
ประดิบ
อะละใช้ได้ละ ไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นให้อยู่ ได้ไม่เป็นไรผมชอบเลี้ยงคนอายุเยอะ
ปีนี้งานไม่ค่อยชุกไว้กู
นักกล้วยเคยกินยำปลาดุกฟูไหม
เคยครับ
เคยกิน
ฮะ
แค่นี้
อ้าวเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วนะเนี่ย มันทำไมคุยไม่จบ
นักกล้วยปลาอะไรว่ายน้ำไม่เป็น
ปลากระป๋อง
<laughs> ปลาตาย
มึงก็ว่ายไม่เป็นอยู่แล้ว
อ่ะ
ตาเพชรตาเพชร แกว่าตุ๊กแกร้องกลางวันหรือกลางคืน
กลางวัน
เอ้ยตุ๊กแกมันก็ร้องตุ๊กแกตุ๊กแกมันจะมาร้องกลางวันได้ไง
อ้าว กิ้งกือมี120ขา เดินข้ามกองขี้หมาแล้วเหลือขาขี่ขา
มันก็เหลือ118ขา
อ่ะหายไปไหนสอง
มันยกมาอุดจมูกมันเหม็นขี้หมามันสองขา
เหลือ120เต็ม
มันจะ120ยังไง
ไม่เหม็นวันนั้นเป็นหวัดมันไม่เหม็น
ใช้ได้ขำอยู่ได้อีกปี เล่นขำใช้ได้ใช้ได้
ปีเดียวเอง ต้องต่ออายุเป็นทะเบียนรถใช่ไหม
<laughs> แกว่า มดอะไรอยู่ในรู
มดดำ
เอ้ยมดลูก เอ้ยมันถึงคราวแล้วต้องพึ่งแล้ว
แล้วนักกล้วยว่าปลาอะไรอยู่ในมดลูก
เฮ้ยไม่มีอะ
มี
จะมียังไงอะ
ไม่รู้เห็นเมียแกนั่งตกเบ็ดทุกวันน่ะ
ยายวะ
พรุ่งนี้กูจะยอไปยก
มายกบ้านพ่อแกจะบ้าเมียฉันไม่ใช่หนองน้ำนะ
โอ้โห
ที่ยายสายเมียแกเรือดำน้ำโผล่ทุกวัน
ไอสัตว์ว่าเมีย
ของเจเขาปลาช่อนเลย
ว้าย โอ้ยมีปลาช่อนอาศัยด้วย
เหี้ย
อย่ายอมแพ้นะกล้วยเอาเลยสู้เลยนะกล้วย
อะ เอาไหนเล่า
ไม่มีเกล็ดจะเป็นปลาช่อนได้ยังไง ปลาไหลเผือก
โอ้ยพูดถึงปลาช่อนแสดงว่าคุ้นเคยกับมันสิท่า
ขึ้นเคยชายหาดไง
อ้าว แสดงว่าพกมาด้วย
นักกล้วยในปากจัดจริงๆ
พูด ถึงปลาเนี่ยผมนึกถึงชายหาดแกเคยไปเที่ยวแถวชายหาดพัทยาบางแสนมา
โอ้โหผมไปทุกเดือน
พัทยาบางแสนเนี่ยนะ
ครับผม
ผมอยากจะทราบว่าหาดอะไรใหญ่ที่สุด
หาดไมอามี่
หาดเท่าถี
โอ้โห เท่าถาดเชียวเหรอ
แค่นี้เองเหรอปัญหา
หาดอะไรเหม็นที่สุด
หาดชาม
หาดไม่สะอี ผมกลับบ้านแล้วครับ โอ้ย
หาดชะอำก็ไม่เหม็นหรอกหาดชะอำสะอาดจะตายไปทรายสวยน่าพักผ่อน
แล้วนักกล้วย ว่าประเทศไทยมีกี่จังหวัด
โอ้โห
ยัง
ปัญหาแหลมคม
เฮ้ย
เขาเชียร์กันน้องข้าใครอย่าแตะ มีพี่มีน้องเปล่าวะมึงอะ
อโดเห็นผมขี้เหร่อย่างนี้ไปดูน้องสาวผม
สวย
ขี้เหร่กว่านี้อีก
สงสัยจะขี้แฉะเลยน้องแก
ขี้นี่แหละ
และตาเพชรมีพี่มีน้องไหม
มีพี่น้องทั้งหมด10 คนนี่ผมนี่เป็นคนเล็ก
แกคนเล็ก แล้วคนโตสบายดีไหม
โอ้โหคนเล็กขนาดนี้คนโตจะเหลือเหรอ
ไปเมืองนอกแล้ว
คุยกันนอนคุยกันลากมะม่วงมีเพื่อนเป็นไส้เดือนกิ้งกือด้วย <laughs> ตาย
พอแล้วครับ
ไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่ยังมันทนอยู่
นักกล้วยว่ามีกี่จังหวัดประเทศไทย
มา
73 จังหวัด
ประชากรกี่คน
57 ล้านคน
ชื่ออะไรมั่ง
ชื่อ
รู้อยู่เลย
โอ้ยอมแพ้เหอะ ไปค้นเจ็ดชั่วโคตรยังหาไม่หมดเลยนะมึง มึงก็ไปหาคำตอบเองเหอะกูยอมแพ้แล้วกันเคยไปเที่ยวทางเหนือไหม
อุ้ยป้าอยู่ที่นั่น
จังหวัดเชียงใหม่
แม่อยู่ดอยสุเทพ
อ๋อบวชชีอยู่นั่นเหรอ
ไปศึกษาธรรม
อ๋อพระธรรมวิดีดีดี ผมอยากแม่แกอายุเท่าไหร่วะ
ไม่เกี่ยวไม่ต้อง
ไม่เกี่ยวอะ มายุ่งอะไรกับแม่ผมแล้ว
ทำไมเกี่ยวอะไรภาคเหนือไปแล้วเป็นไง
จังหวัดเชียงใหม่เคยไปใช่ไหม
ครับผม
ผมอยากจะทราบว่าลำไยมีเชียงใหม่กี่ต้น เจอของกูละหัวทิ่ม
แกถามไม่ใช่นะ
แกถามใช่สิฉันถาม
ไม่ใช่
ไม่รู้อะ
ว้าว
ผิดถูก
ทำไมเล่า
ทำไมเล่า
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องเตือนแล้วเดี๋ยวไม่ฟัง
โอ้กูเชื่อมึงก็ดีอยู่แล้วชา
เอาง่ายๆเอาพี่โน๊ตดีกว่า
อ่ะ
พี่โน๊ตเคยไปจังหวัดชุรินทร์ไหม
สุรินทร์
ครับผม
เคยไป
เคยไปแค่นี้
ใช้ได้เดี๋ยวเลิกแล้วมึงก็รู้ว่าเหลือเท่าไหร่
ไอ้เตาไอ้เตา
ไอ้เต๋อเลียไอ้เต๋อเลีย
เลียไงก็ไม่อยู่
มามึงเลียไม่อยู่กูอมเอง
ช่วยกันถามจริงนักกล้วยไอ้จอร์ดไอ้เต๋อเนี่ยรักกันจริงหรือเปล่า
ฮะ
รักกันจริงหรือเปล่าไอ้เต่าไอ้เต่ามึงสังเกตไอ้เต๋อนักกล้วยไอ้จอร์ดเนี่ยว่ารักกันจริงไหม
จริง รักกันรักกัน
รักกันจริงอ่ะ เพราะอะไรถึงรักกันสามคน
จะแต่งงานกันอยู่แล้วเพราะบ้าบ้าบอๆเหมือนกัน
รักกันผมรักกันมากเลย
ใช่ใช่
กูแก่กว่าพ่อมึง2 วันนะไอ้เต๋อมาเคกบาลอยู่เนี่ย
โหนักกล้วยอายุเยอะแล้ว
อายุพอสมควรแล้วฮะ
โอ้โห ยืนแถบนี้สมดุลหน่อยนั่นน่ะ ทางนู้น
แหมแกไปคนโน้นฝั่งแกไปคนโน้นคนเดียวโอ้ยยังไงวะแกไปฝั่งโน้นคนเดียวก็เหมือนกันแหละเท่ากัน
ปากก็ห้อยห้อย เคยดูรายการจุดเดือดนะ ออกช่อง 5ใช่ไหมรายการจุดเดือดพี่โน้ตเขาจัดรายการพอจุดเดือดมาปุ๊บผมก็หมุนไปช่อง 7เลย
ทำไมไม่ดูอ่ะ
ทีวีบ้านผมมันรับไม่ได้ว่ะ
เกี่ยวอะไร
14 นิ้ว
ทำไมไม่ดู
แล้วเป็นไร
เฉพาะปากพี่โน้ตอย่างเดียวเต็มจอไปหมดเลย พี่นัทถามจริงๆปากแกกับน้องใหญ่ใครใหญ่กว่ากันวะ
คุยเรื่องอะไรเนี่ย คุยเรื่องอะไรเต่า แล้วทำไมไม่ไปห้ามเพื่อนแก
อ๋อยืนซึมคิดถึงเมียไม่ใช่เหรอ ฮะ
ผมยืนตรองหัวใจอยู่
ตอบ
เรื่องอะไร
แม่คิดถึงเมียฮะคิดถึงเมีย โอ้โหออกจากบ้านทะเลาะกันแทบตายเนี่ย
เอาทะเลาะกันเรื่องอะไร
อีกแล้ว
บอกแล้วฝืดอย่างหาเมียอย่าหาเมียขี้อายนะ
เมียก็ขี้อาย
โอ้โหตอนยังไม่ได้ขี้อายนะพออยู่กินด้วยกันนะพอประมาณสักปีกว่าอีหานี่ขี้งอนแล้ว
อ้าว
พอมีลูกคนนะอีหานี่ขี้หึงขี้หวงขี้บนขี้ด่าขี้นินทาขี้ว่าขี้รังแคเดี๋ยวนี้มีขี้กากแล้วอ่ะ อย่าหาไม่ดีผมยังคิดเนี่ยเมื่อเช้าอายมากๆเลย
ทำไม
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวอีหานี่ขี้ตะกาด้วย กินตั้งชามจานขี้แตกเต็มร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
โอ้โห
โอ้ย
ขี้ลูกผมไม่ตูน
ขี้ลูกอะสิ
ผมมีลูกแล้ว
มีลูกแล้วมีกี่คน
ผมมีหลายชาว
กี่คนนะ
คนเดียว
คนเดียว
ครับผม
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายฮะมีหูด้วย
โอ้โห
โชคดีไว้ลูกมึงมีหูโชคดีนะเตา
แล้วลูกตะเพชรกี่คน
3
มีหูไหม
โอ้มันก็ต้องมีดิบ้าไม่ใช่ปลากระป๋องจะได้มันรูด
แล้ว
มีหูเท่านั้นแหละ
แล้วนักกล้วยมีลูกกี่คน
2 คน
ไล่จอดอ่ะ
ยังไม่มีกำลังท้อง
เมียมึงท้อง
ท้องกันนะกล้วย
เมียมึงท้องกันนะกล้วย
ไม่ใช่เขาอ่ะเป็นตุ๊ดไม่ใช่ผู้ชายบ้าเพศเขาจะมีลูกมีเมียได้ยังไงใช่ไหมนะกล้วย
ว่าอีเหี้ยถ้ามึงท้องได้กูก็บินได้อะแหละ
ทำไมอ่ะ
ไม่จะท้องได้ไงมันไม่มีมดเอ็ก
มดลูก
เขาเรียกอะไรอ่ะ
มดลูกนักกล้วยรับผิดชอบหน่อยนะน้องผมนะ
น้องแกก็รับผิดชอบแกเองสิ
เอ้าก็ได้เสียกันแล้วจะตบจะแต่งเมื่อไหร่ก็บอก
เห็นผู้ใหญ่ก็พูดไหม
ใครผู้ใหญ่
นู่นไงพี่กูไง
ไอ้นี่มันเป็นกำนันแล้ว
นักกล้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูเลยเก็บตูดไว้ขี้เถอะมึง เหี้ยนี่มายุ่งตื่นเช้าปะแป้งแต่งหน้าขาวมา
ดูสิเก็บตูดไว้ขี้ไว้แค่นักกล้วยนี่ปากไม่ดีปากเสียงจริงอะเนี่ย
ใครปากไม่ดี
นักกล้วยอ่ะ
โอ้โห ฟังมาตั้งนานแล้วว่ายังไงยะหล่อน แหมแม่คุณปากเทอร์โบทวินแคม16วาล์วไดเรกอินเจ็คชั่นดาว2,500ประกัน20 บาท
วาย
วันๆแล้วบวชจะแพร่มคอยกัดใครอีกหรือยะนี่รู้ไหมไม่ปากปลาทั้งหลายหล่อนนั้นรู้จักคำว่าหลุยถ้อยหรือเปล่าหรือยะ
ปากจัดนะ
ลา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 
พอเช้าขึ้นมาก็เริ่มสรรหาคำด่าแล้ว
อยู่แล้ว
เอ่ยเรียงแถวกันมาพร้อมหน้า ปากคงปากคอเธอช่างรอราย
ทำไมยะ
ด่าจนน้ำลายแตกมาเป็นฟอง รู้ไหมรู้ไหมมาลาสมัยแล้วเฮ้ยแม่ติ๋วแม่แต๋วตลกตบปล่อง มองดูตั้งนานนึกว่าแม่ใส่ทอง ที่แท้น้องใส่ทองรัสเซีย
อย่างนี้เขาเรียกว่าปากเสีย ชื่อเสียเธอลือกระชอน เอ้าอยากรู้ว่าเธอน่ะแสบแค่ไหน ลองฟังดูได้ไหมน้องคุณพ่อ
แม่หัวใจรถชิงแม่ผู้หญิงฟาดพูดหรือมองก็ทำไปเชิดนึกว่าเลือดได้ยัดไอ้ไม่ตบให้ตาทะเลที่ไม่ด่าเช็ดเจ็ดแม่มึงชิง
จักรจันทร์ จะหนาวร้อนเธอยังคงปากเสีย
อยู่แล้ว
ยอมสุยใครเลยนั่นหล่อน
จะกินจะนอนไม่เคยได้หยุดพัก
ไม่เหนื่อยไม่ปากเธอบ้างหรือไรฮะ
ไม่เหนื่อย
ส่งเสียงเจ้าเจ้ายิ่งกว่านกแก้วร้อง จะว่าปวดท้องก็คงไม่ใช่ คนอะไรไม่มีใครสั่งสอน แหกปากเขาฮ้อนอยู่ได้ทั้งวัน
อย่างนี้เขาเรียกว่าปากเสีย ชื่อเสียเธอลือกระชอน อยากรู้ว่าเธอน่ะแสบแค่ไหน ฉันฟังดูได้ไหมน้องคุณทอง
ยายคนนั้นก็ผัวหนียายคนนี้ก็ผัวทิ้งพอมาอยู่แล้วทำไปชิ่งพอมาทิ้งแล้วทำไปเช่านะยะอีฉ่ำชอน
ลา ลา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  ลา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  ลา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 
จะหนาวร้อนเธอยังคงปากเสียไม่ยอมซุยใครเลยนั่นหล่อน จะกินจะนอนไม่เคยจะหยุดพัก
ไม่เหนื่อยไม่ปากเธอบ้างหรือไรฮะ ทำเสียงเจ้าเจ้ายิ่งกว่านกแก้วร้องจะว่าปวดท้องก็คงไม่ใช่เนี่ย คนอะไรไม่มีใครสั่งสอนแหกปากเขาฮ้อนอยู่ได้ทั้งวัน อย่างนี้เขาเรียกว่าปากเสีย ชื่อเสียจนลือกระชอนเนี่ยอยากรู้ว่าเธอน่ะแสบแค่ไหน เชิญฟังดูได้แม่นกขุนทอง
ไม่ชมฉลาวยาวแรกเก็บมันราศีเทมาพระดานพอชมพี่ชมฉีอีหมีควายเลื้อยยาวฉันจะไปกับพายกับท่านวาการเลยแปะเลยปอเลยคนเลยโลกโลกเลยจนเลยหัวใบเลยย่อประตูน้ำค่อยไปย่างหินในหอไปแหบไปแห้งร่างแดงร่างเขียวเขียวโลกไอ้โลกไอ้ตกกระไดไอ้กระดกกระแดกกระดกกระโดดกระแดกกระโดดกระดึกกระดึกไม่ได้ลูกกระเด็กกระโดดกระโดดกระดากระดองกระโดดเด็กกระดาวแดงนี่ไอ้ไม่จบไม่ชิดไอ้จะไม่มีเฉียเช่น ฉันท้องติงพิงหวังหนักลูกธรรมาไกลกินไม่ได้น้องหลับก็แฉกระฉับตับพิการหาไม่ย่อยลิ้นก็หอยทานหาไม่หล่อยท้องอืดไม่ตอบไม่กดกระเพาะกระดูกก็บอกพากระบอกโผล่ใส่เวลาใจแล้วเหม็นเหม็นเช้าเย็นจะจ่ายเป็นประจำ ปล่อยถ้าไม่แผลไม่ขี้แค่แต่พิชาถ้าจะรับบอกยาบอกตามพวกเขาก็จองทะเลาะทะเลาะโตสะเก็บไปไม่ผุยขาเล็กต่อให้ตามบอกไป ไม่เป็นไร
แล้ว ยังมีด้วย
ลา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  ลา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 
ลา ลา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  เฮียเอ้ยหูเป็นน้ำหนวกก็ไม่บอก
ชาเดียวกะผักให้กิ้งลงไปไอ้เต๋อเมื่อกี้เต๋อมันกะได้ตุ๊กตาทองเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ก็กิ้งจากเขา
เดี๋ยวเราพักกันสักช่วงหนึ่งก่อน
สักช่วงครับผม
เดี๋ยวหม่อมเหยินเขาก็มีมาแสดงต่อจากเราพักสักหน่อยนะฮะเพราะว่า วันนี้ รับตังค์ที่ใครวันนี้หาคนรับตังค์ไม่เจอเลยหงุดหงิดกันเลย
พี่เสริมเวทไง